สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของอยากเล่นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัว Combattler V นะครับ เป็นอยู่ในซีรีส์ Soul of Chogokin นะครับ Full Action อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูว่าข้างในเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ดูจากภายนอกก่อน กล่องก็ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ จะเห็นว่ากล่องมันบางนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกันครับ มีแผงหนึ่งแผงนะครับ แล้วก็มีคู่มือครับ ตัว ไหนมาดูตัวกันครับว่าตัวเป็นไง โอเค ทั้งกล่องหมดแล้วครับ มีเท่านี้ มา คู่มือเหรอครับ ไม่ต้องดูครับ เล่นเลยดีกว่าครับ นะ ตัวครับอยู่ในกล่องโฟมอย่างดีกันกระแทกมานะครับ แต่ขาออกเราก็ระวังนิดนึง ก็ไม่อยากให้เป็นรอยนะครับมีแทร็กข้างหลัง มาเราประกอบตัวกันก่อน จะได้ครบในส่วนตัวแล้วเก็บกล่องไปครับ ตัวนะครับ หนักแน่นสวยงาม แต่ถอดแยกร่างไม่ได้นะครับ มาประกอบแทร็กข้างหลังมันก่อน จะได้ประกอบครบเป็นตัวตัวของมันก่อนครับ มาโอเค เรียบร้อยในส่วนของตัวครับ มีส่วนประกอบแค่นี้ ยังไงครับ สวยงาม ยืนได้ด้วยครับโอ้ต่อไปครับมาดูในส่วนของแผง ดูว่ามีของอะไรให้เราบ้างมา หลักๆก็จะเป็นพวก เอฟเฟกต์อาวุธนะครับ แล้วก็ฐาน ซีรีส์ Soul of Chogokin เนี่ยจะ มีจุดเด่นตรงที่ว่าเขาจะมีฐานมาให้เรานะครับ และตรงเนี้ย เดี๋ยวเราดูกันเลยครับว่าในแผงเราเป็นยังไงมีอะไรกันบ้าง โอ้ มาโอ้กระเด็นออกมาครับ มาในส่วนของตัวแผงครับ ดูตัวหุ่นนะครับ มา อันนี้นะครับ ตัวหุ่นก็เป็นหุ่นเหล็กเลยนะครับ มีน้ำหนักดีมาก น้ำหนักเนี่ยดูก่อนตรงขานี่เป็นโลหะแน่ๆครับหนักครับทำให้มันยืนได้แบบมั่นคงแข็งแรงแน่นอนในส่วนของ action เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับว่ามีจุดขยับตรงไหนกันบ้างมาดูส่วนแขนก่อนส่วนแขนส่วนไหล่ก็ขยับได้ประมาณนี้แขนก็เป็นบอลจอยอย่างนี้มันก็ยกได้สุดหมุนได้รอบนะครับในส่วน ข้อศอก ขยับได้เป็น2ขั้น ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ก็จะทำให้มันพับได้เยอะครับประมาณนี้ ในส่วนหัว ในส่วนคอ ก็ ขยับได้ประมาณทั่วไปนะครับก็เป็นบอลจอยข้างในมันก็ขยับได้รอบทิศทางครับแต่ระวังหน่อยแล้วกัน <laughs> มาดูส่วนทีเด็ดดีกว่าครับส่วนขาครับ โอเคมันจะมีกระโปรงหน้านะครับสามารถขยับหลบได้จะทำให้เรายกขาได้มากขึ้นเดี๋ยวเรามาลองดูโอเคชิ้นนี้ก็หลวมนิดนึงเป็นตัวเหมือนอาวุธมันละครับ ตรงกระโปรงข้างมาดูกับขากัน ขา ข้างหน้าต้องดูดีๆนะครับยกว่าติดอะไรบ้าง กางออกด้านข้างได้นะครับ กางออกได้เยอะครับจนมาติดกระโปรงข้างนี่แหละครับในส่วนการพับ เดี๋ยวเรามาดูหัวเข่ากัน หัวเข่ามี2ชั้นนะครับ จะเห็นว่านี่สามารถพับขึ้นมาข้างหลังได้สุดเลยนะครับนี่แหละครับจุดเด่นของซีรีส์ Full Action นะครับมันจะมีจุดขยับที่เป็นส่วนที่ขยับได้มากไม่ต้องกลัวหักครับความแข็งแรงมีสูงส่วน ข้อต่อขาข้อต่อสะโพกตรงส่วนของนี่แหละครับตรงสะโพกเนี่ยเป็นโลหะเลยนะครับ น่าจะแข็งแรงอยู่ เล่นได้มั่นใจกว่าพลาสติกโมเดลแน่ๆครับสามารถหมุนได้ด้วยนะครับเพื่อให้เราขยับ action ได้หลายแบบ หมุนเข้าก็ได้ หมุนออกก็ได้นะครับอย่างนี้ ส่วนข้อเท้าเป็น บอลจอยนะครับตรงนี้ สามารถหมุนได้รอบนะครับ ส่วนต่อไปก็ดูส่วนเอวครับ ส่วนเอวขยับหมุนได้ซ้ายขวา ก้มได้เงยได้นะครับ ตรงส่วนเอวส่วนหน้าอกนี่แยกเป็น2ชิ้นคนละชิ้นกันนะครับสามารถขยับแยกจากกันได้ จะทำให้ตรงส่วนลำตัวเนี่ยขยับได้เยอะนะครับจากที่ผมจับถือดูเนี่ยผมว่าความแข็งแรงมันใช้ได้นะครับ เล่นได้สบายใจคิดว่าคงไม่พังง่ายๆแต่ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้ขยับได้เยอะๆส่วนแขนนี่เมื่อกี้ผมลืมไปอีกนิดนึงจะยกแขนมันสามารถยกแยกจากไหล่ได้นะครับอย่างตรงส่วนนี้ นี่นะครับ ต้องยกชิ้นเล็กๆนี่ออกมาก่อน เพื่อที่จะให้เรายกแขนข้างในที่ไม่เกี่ยวกับไหล่ขึ้นมาได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะสามารถ action เพิ่มขึ้นมาได้อีก ความแข็งแรงพวกโครงสร้างภายในผมว่าใช้ได้เลยครับ แข็งแรง ถ้าไม่หนักมือจนเกินไปผมว่าไม่พังง่ายๆ เพราะส่วนข้อต่อทั้งส่วนข้อศอกนะครับ ทั้งส่วนจอยหัวไหล่ ก็มีส่วนประกอบที่เป็นโลหะนะครับ ข้างในอย่างเงี้ยครับ ตรงส่วนหัวไหล่ด้านหัวไหล่ข้างในกับตัวนะครับ กับตรงข้อศอกเนี่ยเป็นโลหะเลย น่าจะขยับได้ยาวนานพอสมควรไม่หักแน่ๆแล้วครับ ถ้าเล่นกันตามปกตินะครับ มา โอ้โห มันยืนได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหุ่นที่มีน้ำหนักสามารถตั้งปล่อยไว้ ไม่ล้มง่ายๆครับ จากที่ดูเนี่ยน้ำหนักดีข้อต่อแน่น ผมว่าเล่นสนุกครับ และสวยงาม สามารถตั้งโชว์ไว้ได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฐานกันนิดนึงครับ ฐานเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมมือเนี่ยที่มือเนี่ยมันมีให้มือมากี่แบบทำไมในแบบในกล่องมันก็ไม่เห็นมีมือส่วนเปลี่ยนให้ มีมือกำอย่างเดียวแล้วมันจะถืออาวุธยังไงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ในฐานครับ เดี๋ยวเราเปิดในส่วนฐานดูกันนี่ครับ ชิ้นส่วนมือครับ เก็บไว้ในฐาน นี่ครับ ข้อต่อมันอยู่อย่างนี้ นี่คือตัวค้ำมันนะครับ มีจุดเสียบข้างล่างมันนะเสร็จแล้วเราก็เสียบกับฐาน คราวนี้นะคราวนี้ครับก็สามารถยืนได้ หรือจะออก action ได้ จุดล็อกมันก็มีให้ครับ มันน่าจะได้ทำท่า action อะไรได้มากกว่ายืนตรงสมมุติยืนบนฐานนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ใส่ฐานทั้งที เรามาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าเราจะทำท่าอะไรกับมันได้บ้างมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเสาค้ำกันดีกว่า ก็คือข้างหลังมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาดูกันนิดนึง เพราะกลไกการล็อกมันค่อนข้างแปลก ค่อยๆถอดนะครับเดี๋ยวหัก นะ โอเค เรามาดูอ่ะหุ่นเราตั้งไว้ก่อน มันตั้งได้อยู่แล้วปลอดภัย ไม่ไปไหน ฐานอ่ะมาดูในส่วนของเสากลางครับเสาค้ำ เนี่ยนะครับ มันจะมีความพิเศษตรงกลไกล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นถ้าเกิดจะขยับได้เนี่ยเราต้องดึงมันออกมาก่อนนะครับ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยมันจะสามารถขยับได้ฟรีเลย เท่าที่มุมองศามันจะมีให้ได้แต่เดี๋ยวถ้าเกิดอยากจะล็อกนะครับวิธีมันก็ง่ายๆก็คือกดเข้าไปครับ เนี่ยมันจะล็อกแล้ว กดเข้าไปถ้าเกิดอยากจะขยับใหม่ ก็คือดึงออกมา มีจุดขยับ3จุดนะครับ1 2แล้วก็3นะครับเนี่ยอยากจะอยู่ตรงนี้ก็กดเข้าไปมันก็จะล็อกดังแกรกนะครับ มันก็จะชัวร์แล้วว่ามันไม่ขยับไปไหน อย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ล็อกยากเหมือนกันนะครับยังไงลองค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวหักขึ้นมาเดี๋ยวงานเข้าครับโอเคอย่างเงี้ยครับมันก็จะแข็ง ตามที่เราอยากให้มันเป็นทรงไหนนะครับ จากขยับก็ง่ายๆนิดเดียวก็ดึงออกมา ดึงขึ้นมาก็ขยับได้ละ อย่างเงี้ยมันก็จะขยับได้ มันก็จะทำให้เราทำท่า action อะไรได้ตามใจเราเวลาตั้งบนฐานนะครับเราลองมาทำท่า action ของมันกันดีกว่า นี่นะครับเวลาตั้งบนฐาน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ชมกันไป Combattler V Full Action ตัวนี้ ผมว่าน่ามีไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องของอยากเล่น วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับรอชมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ